สิพามากิน นี่ แก้วมังกร คิดฮอดพี่น้องหลายๆค่ะ ช่วงนี้บ่ได้เข้าเลย YouTube กับงานก็ยุ่งๆจักหน่อยค่ะ แล้วก็คุยแต่โทรศัพท์ ไลน์เบิดมื้อเบิดเว็น <laughs> กับสมุนน้อยอยู่บ้าน <laughs> มื้อนี้สิพามากินแก้วมังกร นี่ กินอย่างไรให้มันฟินเฟ่อร์ กินแนวใด มาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่ เฮาปอกแบบคล้ายๆกล้วยเลยเนาะ เนี่ย แบบนี้เด้อ อันนี้เฮ็ดเป็นตัวอย่างก่อนค่ะ นี่สวยงามพร้อม กินแซ่บเต็มปากเต็มคำ นี่เด้อค่ะ วิธีการเฮาก็คือ เอามีดนี่กรีดซะก่อน นี่กรีดข้างๆซะก่อน กรีดให้มันคือจั่งเฮาปอกกล้วยนี่ค่ะ นี่ นี่ นี่เฮาก็ปอกเลย นี่ ปอกให้เบิ่ง นี่ค่ะ เห็นบ่ ป๊าด เนื้อมันนะ กินเบิดบ่สองหน่วย อันนี้หน่วยใหญ่กับหน่วยน้อย <laughs> นี่ นี่ค่ะ เฮาสิมากินหน่วยใหญ่นี่เนาะ หวานหวาน พี่น้อง คิดเบิ่งว่าไปซื้อ บ่ต่างกันเด้ค่ะ ภายในอาทิตย์ 2 อาทิตย์เนี่ยนะ ไปซื้อมื้อแรก โลละ 35 หกหน่วย ห้าหน่วย 60 บาท หน่วยใหญ่เนี่ยก็สี่หน่วย 60 บาท หน่วยน้อยๆก็ห้าหกหน่วย 60 บาท มาอีกมื้อหนึ่ง 6 โล 100 โอ้ ได้ถุงใหญ่เลยค่ะ มาอีกมื้อหนึ่ง 7 โล 100 ไปพ้ออีกบาดเนี่ย 8 โล 100 โอ้ พี่น้องคิดเบิ่งว่าได้ถุงใหญ่ส่ำใดอะ ถุงบักใหญ่ๆนะคะ คือว่ากินเบิดมื้อเบิดเว็นเลยนะ แต่ว่าแก้วมังกรเนี่ยกินแล้ว มันสิเย็นท้องเด้อค่ะ มันกินแล้วระบบขับถ่ายก็ดี มันสิบ่อืดท้อง นี่ค่ะ ปอกคล้ายๆกล้วยเลย เฮาสิกินแบบแทนอาหารแลงเลยล่ะมื้อนี้ แล้วลองมาซิมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ <laughs> ถ้าเฮาปอกเฮ็ดเป็นชิ้นๆเนี่ย มันเละค่ะ เฮากินแนวนี้โลด แต่ว่าความสุภาพมันสิบ่ได้ปานใด <laughs> แต่ความฟินความแซ่บเนี่ยมันได้ มา กินนำกันค่ะ หวานหวาน สุกคัก ปอกกินคือกล้วยเลยพี่น้อง ค่อยแซ่บ ถ้าเฮาหั่น เวลาเฮาหั่นเละๆนี่แฮ่งเนาะ บ่เป็นตากินเนาะค่ะ นี่ กินเท่านี้เลย เนื้อมันก็อ่อน ฉ่ำขนาดเลย แต่บ่ต้องเอิ้นหาความสุภาพเด้อค่ะ ต้องความแซ่บอย่างเดียวเลย ความแซ่บ ความฟิน ฟินกับแก้วมังกร 8 โล 100 <laughs> สุดยอด <laughs> ถ้าเลยหน้านี้แล้วบ่ได้กินเลยค่ะ สองสามหน่วยนี่ก็ โอ้ย สี่หน่วยเนาะ สี่ห้าหน่วยก็ 60 บาทแล้ว บ่ได้หลายค่ะ อันนี้จัดเต็มเลย แทนข้าวแลงเด้อเฮา นี่ถ้ามีทุกหน้าแฮ่งสิดีค่ะ กินแทนข้าวแลงทุกมื้อเนี่ย น้ำหนักสิลง หวานทุกลูกเลย ถ้าเฮาแบบกินคำน้อยเฮาก็หั่นก็ได้เด้อค่ะ หั่นลงมานี่ แล้วแต่ชิ้นแล้วก็หักเอา มันก็ได้คือกันค่ะ แต่มันสิบ่เละ มันสิบ่เละคือเฮาหั่นใส่จานใส่น่ะ แต่ว่าเฮาบ่อยากจับเนาะ เฮาก็กินแนวนี้เลยค่ะ แทบบ่ได้เคี้ยวเลย อิ่มแล้วค่ะ อิ่มแทนข้าวเลยบัดนี้ นี่ถ้ายังมีหน้าแก้วมังกรอยู่ก็สิกินแทนข้าวแลงเลยแหละ